สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะเอาบรรยากาศมาฝากซื้อจ้า อันนี้ข้างล่างนี่เป็นต้นแอปเปิลนะจ้าเด้อ ต้นแอปเปิล นี่ก็จะเป็น แม่น้ำจ้าแม่น้ำต่อจากทะเลเนาะจ้า งามงามค่ะทุกคน งามจ้างามงาม เต็มเลยจ้า กำลัง ให้เบิ่งฝรั่งจ้าทุกคน อันนี้ สะเดาฝรั่ง ต้นแอสเนาะจ้าเนาะ S S T S T เพิ่นเอาไปแกงเนาะจ้าเนาะ มันพี่คนไทยเพิ่น พาเอาไปกินเอาไปแกงเป็น แทนผักขี้เหล็กจ้าทุกคน ยอดกำลังอวบๆงามๆเลยจ้านี่ สวยมาก สวยมากค่ะสวยมากเอาไปแกงอ่อมจ้า รสชาติก็ขมๆ ผู้ใดมักขมเนาะจ้าแทนสะเดาได้เลย เป็นผักสะเดาเพิ่นเอิ้นสะเดาฝรั่งเนาะจ้าเนาะ กำลังงามเลยจ้าอยู่ข้างทาง <laughs> ทางเดินเนาะจ้าทางสำหรับจักรยานกับทางเดิน กับ ต้นแอปเปิลนะจ้าปะปนกันไป ดอกแอปเปิลค่ะทุกคน สวยงามมาก จ้าจะบอกว่าต้นแอปเปิลเยอะมากค่ะ ตามข้างทางนะจ้าเนาะ นี่ตามข้างทางเดิน กำลังเป็นดอกเลยจ้า อยู่ข้างถนนนะจ้า นี่ก็ต้นแอปเปิล ข้างหลังข้างนี่ก็แม่นเมื่อกี้นี่นางไทย วิดีโอเมื่อกี้นี่นะจ๊ะเนาะ พาไปย่างเล่นจ้าทุกคน มาดูต้นแอปเปิล นี่ก็ต้นแอปเปิล มาดูน้องเป็ดกันค่ะทุกคน ดูน้องเป็ด น้องเป็ดเล่นน้ำกัน มาแล้วมาแล้ว ฝั่งนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะไม่เป็น ฝั่งนู้นเอาดำน้ำลงไปแล้ว เนาะมาโผล่ฝั่งนี้ <laughs> ว่ายน้ำเก่งมาก โผล่มาฝั่งนี้อีกแล้วดิ้ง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  วุบ <laughs> ดำน้ำเก่งแท้ฮะ ไม่มีอาหารมาให้เลย แบบนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นทางเดิน เที่ยว นั่งเป็ดตากแดด <laughs> เที่ยวเบิ่งต้นแอปเปิลค่ะทุกคน <laughs> กำลังเป็นดอก ข้างทางนะจ๊ะเนาะ ต้นเล็กๆค่ะทุกคนต้นเล็กๆแต่ มีเจอกระเทียมป่าค่ะทุกคน กระเทียมป่ากอเล็กๆ <laughs> กอน้อยๆ <laughs> ตรงนี้เอง กระเทียมป่านะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ดูดอกมันนะคะ นี่ ดอกเขาค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยนะอีกสัก หน่อยนางว่าเขาจะต้อง นางคิดว่านะอีกสักหน่อยนะคะเขาจะเยอะมากเลยนะคะป่านี้ ตอนนี้กำลังเป็น กลุ่มเล็กๆค่ะทุกคน ไม่เยอะ มีนิดเดียว นี่นะคะ เป็นป่าเล็กๆข้างหมู่บ้าน นั้นจะเป็น ทางจักรยาน เจอว่านางเจอบลูเบล สีม่วง สีม่วงค่ะยังสวยสวยมาก สวยงามดูสิโอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะดูดอกเขาค่ะทุกคน มาชมดอกเขา สวยมาก ดอก นี่ เพราะว่าปกติมันจะเป็นส่วนมากที่เห็นนะคะทุกคนจะเป็นสีนี้นะคะ นี่จะเป็นสีนี้อันนี้บลูเบลเหมือนกัน อันนี้จะออกชมพูหน่อยนะ พิงค์เบลอ่ะโอ้ <laughs> เป็นบลูเบลอีกพันหนึ่งนะจ๊ะเนาะ อีกหนึ่งพันอีกหนึ่งชนิดนะคะ ฟังเสียงนกค่ะทุกคน